vivo พร้อมสร้างความกระแสใหม่ในอุตสาหกรรมสมาร์ทโฟน การเปิดตัว X สามศูนย์ศูนย์ Ultra ที่น่าตื่นเต้น vivo กำลังจะทำสิ่งใหม่อีกครั้ง หลังจากการประกาศ X สามศูนย์ศูนย์ และ X สามศูนย์ศูนย์ Pro ที่ได้รับความสนใจอย่างมากในตลาดจีนและโลกปัจจุบัน vivo กำลังเตรียมนำรุ่น X สามศูนย์ศูนย์ Ultra ที่ล้ำสมัยออกสู่ตลาดโลก ซึ่งเป็นรุ่นที่มีกล้อง สองศูนย์ศูนย์ เอ็ม พี ที่น่าตื่นตาตื่นใจ และพร้อมที่จะท้าทายผู้นำในตลาดเช่น Samsung และ Xiaomi แต่ที่น่าสนใจคือการปรากฏของ X สามศูนย์ศูนย์ Ultra ในฐานข้อมูลในนี้ซึ่งเป็นสัญญาณชัดเจนว่า vivo กำลังจะเปิดตัวรุ่นนี้ในตลาดโลกทั้งในส่วนของกล้องหลัก สองศูนย์ศูนย์ เอ็ม พี จากเซ็นเซอร์ Sony เอ็ม เอ็กซ์ เก้าสิบ อี และกล้อง Ultra ห้าสิบ เอ็ม พี รวมไปถึงกล้อง Periscope Telephoto สองศูนย์ศูนย์ เอ็ม พี จาก Samsung ซึ่งทำให้การถ่ายภาพระยะไกลเป็นเรื่องง่าย และที่น่าตื่นเต้นมากที่สุดคือ vivo X สามศูนย์ศูนย์ Ultra มาพร้อมกับหน้าจอ แอล อี ดี ขนาด หกจุดแปด นิ้วความละเอียด สอง เค และ Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ที่ให้ประสบการณ์ใช้งานที่ราบรื่นและสวยงาม พร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 8 Elite Gen ห้า ที่มีประสิทธิภาพสูงและระบบปฏิบัติการ Android 16 ที่เป็นเวอร์ชันล่าสุด กลยุทธ์ของ vivo ในการเข้าสู่ตลาดพรีเมียม การเปิดตัว X สามศูนย์ศูนย์ Ultra ในตลาดโลก แสดงให้เห็นถึงกลยุทธ์ที่ชัดเจนของ vivo ในการท้าทายตลาดพรีเมียมทั้งในเรื่องของกล้องที่มีคุณภาพสูง และการใช้งานที่มีประสิทธิภาพการเข้ามาของ vivo จึงเป็นการทำให้ตลาดสมาร์ทโฟนกลายเป็นการแข่งขันที่น่าสนใจมากขึ้น แต่คำถามที่ขึ้นอยู่คือ vivo จะตั้งราคาสำหรับ X สามศูนย์ศูนย์ Ultra แบบไหน การตั้งราคาที่เหมาะสมจะเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการดึงดูดลูกค้าในตลาดพรีเมียม ซึ่งมักมีความต้องการที่เฉพาะเจาะจงหาก vivo สามารถตั้งราคาที่เหมาะสมและแข่งขันได้ก็อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในอุตสาหกรรมสมาร์ทโฟนทำให้ผู้ใช้มีตัวเลือกที่น่าสนใจมากขึ้น และที่สำคัญการที่ vivo ตัดสินใจนำ X สามศูนย์ศูนย์ Ultra ออกสู่ตลาดโลก แสดงให้เห็นถึงความมั่นใจในคุณภาพของสินค้าและเทคโนโลยีของตน ซึ่งเป็นการเติบโตที่น่าสนใจของ vivo ในการเข้าสู่ตลาดระดับสูงสุดการท้าทายผู้นำในตลาดพรีเมียม จึงเป็นเรื่องที่น่าติดตามอย่างแน่นอน และคุณคิดอย่างไร คุณคาดหวังอะไรจาก vivo X สามศูนย์ศูนย์ Ultra คุณคิดว่าการเข้ามาของ vivo ในตลาดพรีเมียมจะก่อให้เกิดการแข่งขันที่น่าสนใจหรือไม่ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นด้านล่าง